สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินีอ่อนสิงห์ รหัสนักศึกษา 1680500350 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนาราพรเจริญเกตกิจ รหัสนักศึกษา 1680509815
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยานีสิมภาระ รหัสนักศึกษานะคะ ก็คือ 1680500830 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอุรัสยาสัตย์ซื่อนะคะ เลขประจำตัว 1680502059 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิดายลูกุ รหัส 1680505854 ค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องอาชีพค่ะ อาชีพที่กลุ่มเรายกตัวอย่างมาก็คือนักเขียนนิยายค่ะ Gen AI ที่เราเลือกมา 2 ตัวนะคะ ได้แก่ ChatGPT กับ Gemini ค่ะ 10 คำถามที่ให้ ChatGPT และ Gemini ตอบนะคะ ข้อ 1 คือ นักเขียนคือใครและทำหน้าที่อะไรค่ะ ChatGPT ตอบว่า ผู้สร้างสรรค์งานเขียนเช่น บทความ นิยาย หรือคอนเทนต์ เพื่อสื่อสารเรื่องราวให้ผู้อ่านเข้าใจค่ะ Gemini ตอบว่าผู้ที่ใช้ภาษาถ่ายทอดเรื่องราว ข้อมูล ความคิด ผ่านตัวอักษร หน้าที่คือสร้างสรรค์และสื่อสารเนื้อหาทุกประเภทค่ะ ข้อ 2 คำถามคือนักเขียนต้องมีทักษะสำคัญอะไรบ้าง ChatGPT ตอบว่าทักษะเขียนดี คิดสร้างสรรค์ ค้นคว้าข้อมูล และจัดลำดับเนื้อหาให้ชัดเจนค่ะ ส่วน Gemini ตอบว่านักเขียนต้องมีทักษะการใช้ภาษาที่ถูกต้อง การเล่าเรื่องราว การค้นคว้าวิจัย และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ข้อที่ 3 นะคะ รายได้ของนักเขียนมาจากช่องทางใดบ้าง ChatGPT ตอบว่า ค่าจ้างงานเขียน ค่าลิขสิทธิ์ ยอดขายหนังสือ และรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ Gemini ตอบว่า ค่าลิขสิทธิ์จากหนังสือ ค่าจ้างต่อชิ้นงาน งานฟรีแลนซ์หรือบทความ หรือว่าเงินเดือนหรืองานประจำนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ นักเขียนทำงานที่ไหนได้บ้าง ChatGPT ตอบว่าทำงานที่บ้านแบบฟรีแลนซ์หรือทำงานแบบในบริษัทค่ะ หรือสร้างรายได้ผ่านออนไลน์นั่นเองค่ะ ส่วนในส่วนของ Gemini นะคะ ที่บ้านหรือว่าสำนักงาน สำนักพิมพ์ หรือบริษัทค่ะ หรือ Co-working Space นั่นเองค่ะ
ข้อ 5 ค่ะ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่นักเขียนต้องใช้มีอะไรบ้าง ChatGPT ตอบว่า คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมุดจด และโปรแกรมช่วยตรวจภาษา Gemini ตอบว่า คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป โปรแกรมพิมพ์งาน และอินเทอร์เน็ตสำหรับค้นคว้าค่ะ ข้อ 6 ความท้าทายของอาชีพนักเขียนคืออะไร ChatGPT ตอบว่า ต้องคิดงานใหม่ตลอดเวลา เจอ deadline และแข่งกับคอนเทนต์จำนวนมาก Gemini ตอบว่า การตันทางความคิด ความไม่แน่นอนของรายได้ การแข่งขันสูง และความกดดันเรื่องกำหนดส่ง
ข้อ 7 จะเริ่มเป็นนักเขียนได้อย่างไรนะคะ ChatGPT ตอบว่าฝึกเขียนอ่านมากขึ้น ทำผลงานออนไลน์ และสร้างพอร์ตงานเขียนค่ะ ส่วน Gemini ตอบว่า ฝึกเขียนทุกวันอ่านให้เยอะขึ้น ฝึกหลักภาษาและเริ่มเผยแพร่งานผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ข้อ 8 ความแตกต่างระหว่างนักเขียนคอนเทนต์กับนักเขียนนิยายคืออะไร ChatGPT ตอบว่าคอนเทนต์เห็นข้อมูลหรือการตลาดส่วนนิยาย เน้นเล่าเรื่องและสร้างตัวละครค่ะ Gemini ตอบว่าคอนเทนต์เน้นให้ข้อมูลการตลาด ตรงประเด็น ส่วนนวนิยายเน้นเล่าเรื่องตัวละครแล้วก็สร้างอารมณ์ค่ะ
คำถามข้อที่ 9 นะคะ ก็คือนักเขียนต้องอัปเดตความรู้หรือเทรนด์ใหม่ๆอย่างไร ChatGPT จะตอบก็คือติดตามข่าว อ่านบทความศึกษาเทรนด์โซเชียล และดูผลงานของนักเขียน ส่วน Gemini นะคะ ก็คือติดตามข่าวเทรนด์ในวงการเกี่ยวข้องหรือศึกษาเทคนิคการเขียน ส่วนคำถามข้อที่ 10 นะคะ ก็คืออาชีพนักเขียนสามารถเติบโตไปทางด้านไหน ChatGPT ก็คือคำตอบก็คือเป็นต่อยอดเป็นบรรณาธิการเป็นนักเขียนบทละคร ส่วน Gemini นะคะ ก็คือเป็นบรรณาธิการนักเขียนบทละครที่ปรึกษาหรือด้านเนื้อหาต่างๆ หรือเป็นผู้ประกอบการสำนักพิมพ์ด้วยตัวเองค่ะ
ข้อ 3 IT อนาคต IT Future World สำหรับอาชีพในอนาคตนักเขียนนิยายนะคะ 1. AI Story Generator และผู้ช่วยเขียน 2. ระบบสร้างภาพฉาก AI แบบเฉพาะเรื่อง 3. เทคโนโลยี AR VR เพื่อจำลองโลกนิยาย 4. ระบบตรวจโครงเรื่องอัตโนมัติค่ะ 5. ระบบนิยายอัจฉริยะค่ะ
ข้อ 4 นะคะ เงินเดือนค่าตอบแทนของนักเขียนนิยาย รายได้มาจากต้นฉบับหรือค่าลิขสิทธิ์และยอดอ่านออนไลน์นะคะ โดยเฉลี่ยมือใหม่ได้ 3,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีอ่านจำนวนมากจะมีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน ส่วนนักเขียนชื่อดังนะคะ จะประมาณ 100,000 ถึง 300,000 บาทต่อเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ